เป็นปีเสือที่อัดแน่นไปด้วยละครคุณภาพที่หน้าจอช่อง 3 จริง ๆ ค่ะ เริ่มตั้งแต่ต้นปียาวต่อเนื่องมาถึงปลายปี มีไฮไลท์เด็ดๆ ฉากปัง ๆ ออกมาเป็นกระแสให้พูดถึงไม่หยุดหย่อน ทั้งเพชฌฆาตจันเจ้า ซ่อนกลิ่น เกมปรารถนา ปมเสน่หา ซ่านเสน่หา รตีลวง สาบซ่อนรัก บุพเพร้อยร้าย คู่เวรหมามีที่รัก ภูตแม่น้ำโขง รากแก้วสายลับลิปกลอส ซุปตา 2550 และอีกมากมาย สุดยอดไฮไลท์ประจำปีนี้ต้องพุ่งมาที่เรื่องนี้เลยค่ะ กับคู่ขวัญแห่งปีมาริโอ Yaya ในคือเธอ โดยผู้จัดพี่แอนกับละครรักโรแมนติก ที่ทำเอาทุกบ้านทุกแพลตฟอร์มออกตัวคอมเมนต์แบบย้อนแย้งตลอดเรื่อง เดี๋ยวก็หมั่นไส้ก้าวกล้ากับความปากแจ๋วยืนหนึ่ง เดี๋ยวก็อิจฉาสายขิมเมื่อเห็นสายตาก้าวกล้า แถมได้ลุ้นกันตลอดให้ก้าวกล้าได้กลับไปรักกับสายขิมสักที โอยาเคมีดีไปนอกโลกแฟนๆออเดอร์ขอละครคู่ต่อด่วนๆเรียกว่าประสบความสำเร็จสุดๆไปเลยค่ะ
ฉากจบแล้วกันค่ะ เพราะว่าเป็น moment ที่ทุกคนรอคอย
เราเจอเรื่องราวหนักๆในชีวิตมามาก แค่เราผิดใจกันก็จากกันตั้ง7 ปี มันทำให้ผมรักแบบไม่มีวันพรุ่งนี้ และต่อให้วันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย ผมก็ไม่กลัวเลย เพราะผมรู้ว่าทุกวันผมได้รักขิมไปหมดใจ
ไม่เคยทำงานด้วยกันมาก่อน เราก็แบบเกรงมากๆ แต่รู้สึกว่าแบบพี่เขาเก่งจังเลยอะเขาเล่นทุกอย่างจากใจมากๆ ประทับใจ หวังว่าจะได้ร่วมงานด้วยกันอีก
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ไฮไลท์ละครแต่ละเรื่องปังๆ ทั้งนั้น และปีหน้า 2566 ก็ห้ามกระพริบตา เพราะช่อง 3 กำลังปั้นบิ๊กโปรเจกต์มาเซอร์ไพรส์มัดใจกันตลอดปี เปิดช่อง 3 กด 33 ไว้เลย เพราะจะมีแต่ความสุขส่งตรงให้ถึงบ้านแบบคุ้มค่าทุกนาทีเลยค่ะ